จ้า อันนี้ใช่นมใช่ไหม ใช่ แม่สวยใช่ไหม ใช่ไหม ทำยังไงคะ ทำยังไงถ้าจะกินน่ะ จ้า เอาไปค่ะ แอะ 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 จ้าก่อน แอะ เต้นก่อน ดัง ดึงดัง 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 วู้ ดึงดัง ทำตาปิ๊งปิ๊งก่อน ทำตาปิ๊งปิ๊งก่อน โอเค ไม่ปิ๊ง ปิ๊งปิ๊งทีนึง พี่ๆ เขายังไม่เคยเห็นเวลาหนูทำตาปิ๊งปิ๊งน่ะ ทำยังไง ทำตาปิ๊งปิ๊งก่อน ให้มันได้อย่างเด๊ะ แล้วก็กินได้เลยค่ะ อ่ะ หลับเลย เอ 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 อะไรคะ อันนี้อะไร เน้นๆ เอาไหมคะ ทำยังไงคะ จ้า อันนี้ใช่นมใช่ไหม ใช่ แม่สวยใช่ไหม ใช่ไหม ทำยังไงคะ ทำยังไงถ้าจะกินน่ะ จ้า เอาไปค่ะ แอะ